กฎหมายพรบอุ้มบุญเนี่ยรักษาการอยู่สองกระทรวงคือกระทรวงพมกับกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้พอเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอนามัยเจริญพันธุ์เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขได้ลุกขึ้นมาและได้ทำเรื่องนี้แล้วเพราะงั้นตอนนี้ก็เป็นข่าวดีว่าณ
ค่ะ
ต่อจากนี้ไปที่มีการแก้ไขกฎหมายคราวนี้คนหลากหลายเพศก็สามารถอุ้มบุญได้แล้วนะนะครับ
อืม
แต่มันมีอยู่ข้อหนึ่งที่หลายคนกังวลและถามพี่มาเยอะว่าอ่ะแล้วแต่แล้วคนที่เป็นกลุ่ม แอล จี บี ที อยากจะสมรสแล้วจะอุ้มบุญล่ะแต่ว่าอย่างทำยังไง
ค่ะ
กรณีแบบนี้เราสามารถร้องศาลได้เป็นเคส by เคสนะกฎหมายมันจะมีช่องว่างไม่ได้นะดังนั้นมันจะมีโอกาสว่าเรามีสมรสเท่าเทียมแล้วใช่ไหมมันก็ต้องเท่ากันทุกเรื่องเนาะใช่ไหมฮะทีนี้ถ้าชายชายอย่างจะมีเนี่ยเขาก็กรณีให้ยื่นศาลเป็นกรณีกรณีไปได้แต่มันก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
individual นะมันเป็นเรื่องของการสั่งเป็นคนๆไปนะเพราะงั้นเราถึงได้ต้องลุกขึ้นมาแก้ไขกฎหมายตัวนี้เพราะนั้นไม่ต้องกังวลใน
อืม
สี่สิบสาม ฉบับที่พูดไปแล้ว fast track หมดแต่ในระดับกฎกระทรวงเนี่ยยังต้องเข้าไปแก้เวลานี้แต่ละที่ก็แก้กฎกระทรวงแต่กฎกระทรวงมันแก้ง่ายยื่นเช้าบ่ายก็ได้แล้วแล้วมันก็แก้แค่สามีภรรยาเป็นเป็นคู่สมรสเท่านั้นเองก็จบละ
ค่ะ อืม ค่ะ